กินข้าวแล้วเราก็สิทอดกล้วยเด้อทุกคน ทอดกล้วย กล้วยทอดกล้วย ตั้งพริก งานวัดแม่นงานบุญงานวัดทุกคน
เฮงแล้วบ่โมนะ โมเฮก็หรือว่าให้ตุ้มโต
อ๋อมีมโต๊ะเอาอันตักอยู่มันมีซองอันหรือเอาได้ตะแกรงนะจะว่าซันผดกับบ่จะ
ที่เหลือตัก
<coughs> นี่ก็คือฟืนที่เขาสิมาเฮ็ดงาน อยู่ในตู้อันใดเห็นบ่ หันในตู้หันไหนตู้ตารางนะ
ไปเอาประมาณตอนนี้ เสียดับได้
ว้าย ไก่ตัวนี้นะ
ไป